สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel MissyTH นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Aion2 กับวันนี้ก็มีทริปเล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะครับผมในตอนที่เราเล่นอยู่เนาะถ้าเราลืมเปลี่ยนภาษาใช่ไหมครับ แล้วก็เรากด skill เลข 2 เราลืมเปลี่ยนภาษาเนาะแบบนี้ เกมก็จะ switch Control Mode ของเราไปที่ Aion 1 แล้วก็มีcursor ขึ้นมา แล้วเราก็จะกด skill ไม่ติดใช่ไหมครับ เพราะว่าเราลืมเปลี่ยนภาษาอะไรเงี้ยเนาะ เราต้องมานั่งเปลี่ยนไปเป็น Aion2 อีกทีนึงก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนภาษากลับไปแล้วถึงจะกด skill ได้ อะไรแบบเนี้ยเนาะ ซึ่งมันบางทีมันก็ติดขัดนิดนึงใช่ไหมครับ วิธีแก้ก็คือเราจะไปเปลี่ยนภาษาไปเปลี่ยนปุ่มตรงนี้นะครับ ใน Key Setting General ตรงนี้เนาะเลื่อนลงมานิดนึง ในหัวข้อนี้ครับ Switch Control Mode ตรงนี้จาก Default เป็น slash เราก็ปรับไปเป็นปุ่มอื่น ที่เราไม่ได้ใช้เนาะของผมก็จะเป็น Page Down นะผม แบบนี้ เพียงเท่านี้ตอนที่เราไปโดนปุ่ม 2 อ่ะ ก็จะไม่ไปโดนปุ่ม slash ตอนที่เราลืมเปลี่ยนภาษาเนาะก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับปุ่มก็จะประมาณนี้เนาะแบบนี้นะครับ ปุ่ม slash ของเราตรงเนี้ยเนาะที่เป็นเกมตั้งค่าเป็น default ไว้ว่าเป็นปุ่ม switch control mode ก็คือปุ่ม slash ในตอนที่เราไปคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราลืมเปลี่ยนภาษาเนาะแล้วเราจะกด skill เลข 2 มันมาโดนปุ่ม slash ตรงนี้ด้วยครับทำให้ตัวเกมอ่ะเขาสลับ switch control mode ของเราไปที่ Aion 1 แล้วก็จะมีเมาส์ขึ้นมาแล้วเราก็จะกด skill ไม่ติดเนาะเราก็เลยเปลี่ยนปุ่ม slash ตรงนี้ไปเป็นปุ่มอื่นแทนซะเวลาที่เราลืมเปลี่ยนภาษา ตอนที่เรากดเลข 2 มันจะได้ไม่สลับโหมดของเราไปเนาะเพียงเท่านี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่เราก็ยังต้องกดปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ดีนะครับ แต่เราจะกดเลข 2 ได้อย่างสบายใจแล้ว มันจะไม่ไปโดนปุ่ม slash เนาะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยเนาะโอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะผม คลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ